เปื้อน
ครับผม วันนี้มา รับเครื่องอัดฟางนะครับหนึ่งสองสี่ครับผม ไปเช็คระบบที่บ้านนะครับ วันนี้เรามากันที่อำเภอปราสาทครับ นี่ก็ เช็คระบบทั้งคันแปลงงาน ชุด ราวหนวดกุ้งนะครับ เป็นแบบของลูกปืนนะครับผมนะ ขอบคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าติดตามเราจากช่องทาง YouTube นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเช็คระบบทั้งคันครับ พร้อมงานแปลงชุดราวหนวดกุ้งครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลูกค้าก็เตรียมการไว้แต่เนิ่นๆนะครับเป็นการวางแผนที่ดีครับผม อ่าไม่ว่างานเช็คระบบทั้งคันนะครับมันเป็นงานใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะมาให้เช็คช่วงฤดูกาลอัดฟางเนี่ย ทางช่างเขาไม่มีเวลามาทำนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นงานใช้เวลานะครับงานเช็คระบบทั้งคันเช็คทุกจุดนะครับ เนาะ ในส่วนของลูกค้าที่มีเครื่องอัดฟางใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูกาลทำงานนะครับ หรือหมดฤดูกาลแล้วนะครับสนใจที่จะเช็คซ่อมเครื่องอัดฟางบางจุดบางส่วนหรือเช็คทั้งคันนะครับ ผมก็รับงานทั่วไทยครับผมหรือจะให้ไปลากเครื่อง
ให้ทำไปซื้อของ
ของลูกค้านะครับไปทำที่บ้านช่างก็ได้นะครับใน
ได้ติดรถไปเอามอเตอร์ไซค์
ในเหมือนของเคสนี้นะครับผม
ไอ้นั่นสปาร์คขี่ไปหมดน้ำมันครับแล้วทีนี้กุญแจ
ทางเราก็ต้องอขอบคุณลูกค้านะครับที่
ผมไม่กล้าหมุนแรงเปิดเบาะไม่ได้เติมน้ำมันไม่ได้
ไว้ใจให้เรานำเครื่องไปทำที่บ้านนะครับ
ก็เลยจอดไว้ผมให้เมียเอารถมาให้
อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอปราสาทนะครับนะ ก็ตรงกับวันที่ เราหยุดงานพอดีนะครับลูกค้าให้มารับเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์แมสซี่นะครับสนใจที่จะเช็คระบบเครื่องอัดฟางนะครับตัดย่น แปลงงานแปลงต่างๆนะครับเรารับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่องทาง YouTube ก็ช่างซ่อมเครื่องอัดฟางทั่วไทยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ เบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หกช่างนาฏครับ รับงานทั่วไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็คทั้งคันหรือเช็คแค่บางจุดบางส่วนนะครับ เจาะจงได้ครับผมเนาะรายละเอียดค่อยโทรคุยกันนะครับผมเนาะตกลงราคากันได้ก็ ไปเช็คซ่อมให้นะครับจะทำที่บ้านหรือจะให้ช่างลากไปที่บ้านก็ได้นะครับหรือจะทำอยู่บ้านลูกค้าก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูตามเนื้องานนะครับผมเนาะ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หก ช่างนาฏครับ